สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่กลุ่ม About Tech Learning Center นะครับผม วันนี้ก็มาเจอกันนะฮะทุกวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์ครับ หัวค่ำแบบนี้นะครับ คุยกันสบายๆนะครับ ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ อัปเดตข่าวสารนะ พูดคุยกันนะครับ ก็ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนะฮะใน Facebook นะ คุณสามารถเลื่อนลงไปใต้คลิปนะฮะข้างล่างนะครับ จะมีลิงก์ขอเข้ากลุ่มใน Facebook นะครับ เพราะว่าในกลุ่มเนี่ยเราจะมี การอัปเดตเรื่องราวมากมายเลย รวมถึง สอนในเรื่องการใช้ robot เทรดครับ เป็นการเทรดแบบ spot นะครับ สามารถใช้ได้กับBinance ใช้ได้กับ Huobi ใช้ได้กับ Coinbase Pro นะครับ เทรดปลอดภัยครับ ไม่มีพอร์ตแตกแต่ดอยแน่นอน เพราะอะไร เพราะมันเป็นการเทรดแบบ spot นะครับ ไม่ใช่เทรด future นะ ใครสาย spot ก็ไปลองศึกษาดูได้ครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ถ้าใช้บอทใช้ robot เสียค่าใช้จ่ายนะครับผม โอเค วันนี้เรามาคุยกันเรื่องทำไมมือใหม่ถอนตัวฮะ ช่วงนี้เราเห็นเยอะมากเลยนะครับ ในหลายกลุ่มนะที่พูดเรื่องของ Bitcoin เรื่องของการเทรดเหรียญต่างๆนะครับ มีมือใหม่ บางคนอาจจะไม่ใหม่มากแหละ แต่ว่าก็ถือว่า เยอะนะที่เห็นมาบ่นนะว่าผมคงไม่เหมาะกับสายนี้หรอก เราไม่เหมาะกับทางนี้แล้วดูแล้วเนี่ย สึกเข้ามาปุ๊บเนี่ยเสียหลายแสนเลย บางคนติดดอยเป็นล้านก็มีนะฮะ เจ๊งกันไปไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ แล้วก็ เงินหายไปในเวลาเพียงชั่วพริบตาก็มีฮะ ซึ่งถ้าเรามาลองศึกษาดีๆแล้ว คนกลุ่มนี้ส่วนหนึ่งนะคือคนที่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับ cryptocurrency เลย แล้วเพิ่งเข้ามาในตลาดนี้ฮะ การเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ยมันควรมี step นะ อย่างเช่น คุณเข้ามาปุ๊บคุณก็มาเรียนรู้เรื่องของคริปโตคืออะไรบล็อกเชนคืออะไร เอาที่มาก่อนนะบล็อกเชนมา cryptocurrency ค่อยมาเรียนรู้เรื่องproof of work proof of stake ต่างๆ ใช่ไหมครับ เหรียญต่างๆ คืออะไร เหรียญมีกี่ประเภทนะครับDeFi คืออะไร NFT คืออะไรนะครับ GameFi คืออะไร มันเยอะมากอะ่ะ แล้วก็ ค่อยมาเรียนรู้เรื่องการเก็บรักษา เช่น Hot Wallet Cold Wallet นะ เริ่มมีกระดานซื้อขายคืออะไร เทรดกันยังไง P2P คือยังไงนะฮะ ซื้อขายยังไง ถือครองแบบ Spot คืออะไร การเทรดแบบ Future คืออะไร คุณต้องเรียนให้ค่อนข้างเข้าใจแล้วก็ลึกซึ้งในระดับหนึ่งเลยอะ ต้องเข้าใจหลักการของมันก่อนนะฮะ เข้าใจเป้าหมายของ cryptocurrency แล้วก็ต้องเข้าใจเรื่องของ ความอันตรายของมันในบางเหรียญบางโปรเจกต์นะฮะ หรือบางกลุ่มมิจฉาชีพ ที่มันบางทีมันเอาภาพของการลงทุนหรือเอาพวกพูดง่ายคือพวก scam อะนะ พวกระดมทุนนะฮะ พวกมาเพื่อหลอกเพื่อเจ๊งเพื่อปิดอะไรเงี้ย แล้วก็แค่เปลี่ยนรูปแบบมาเป็นคริปโต บางทีมันมีเหมือนกันฮะ เราก็เห็นอยู่แล้วมีเกมหลายเกมที่ rug pull ไป คือคุณต้องรู้ให้มันค่อนข้างแบบเยอะพอสมควร บางคนบอกโหถ้าต้องรู้ขนาดนั้นเสียเวลาตายเลย ใช่ครับ มันต้องเสียเวลา นะ ขนาด ผมเองผมก็ไม่เคยรู้สึกว่าผมแบบเก่งเลยนะ ผมศึกษามา 4-5 ปีแล้วนะครับ เราเจ๊งมาไม่รู้เท่าไหร่เราเคยผ่านอะไรมาเยอะมากเรายังรู้สึกว่าเราต้องเรียนรู้เพิ่มอ่ะเพราะว่ามันมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นทุกวันแล้วเรายังรู้ไม่มากพอนะครับมีคนที่เก่งกว่าเราเยอะมากๆนะครับเราต้องเรียนรู้จากเขานะครับคุณต้องรู้แบบนั้นน่ะแล้วค่อยมาเริ่มเราดูซิว่าคุณจะเหมาะกับการลงทุนแบบไหนคุณจะถือครองไหมเพราะว่า cryptocurrency มันเกี่ยวกับการถือครองในระยะยาวด้วยนะมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเทรดแต่พอตอนหลังเนี่ยเงินมันสะพัดไงนะกระดานเทรดแต่ละกระดานก็เริ่มเปิดแบบ future เริ่มให้เทรดได้เหมือน forex เลยอะนะครับ มันทำให้บางคนเนี่ยเกิดความโลภครับเห็นบางคนเขาโอ้ยเขาเทรดได้กำไรเยอะบวกทีเป็น 100% 1,000% 10,000% อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ไม่แปลกที่มันจะดึงดูดคนเข้ามาแล้วมือใหม่หลายคนที่เข้ามาแทนที่จะศึกษาก่อนไม่เลยกระโดดก้าวข้ามไปเลยฮะไป future เลย ไปเทรดแบบเสี่ยงสูงที่สุดเลยอะ่ะแล้วก็เอาเงินที่มีบางคนเอาเงินร้อนๆเอาเงินที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย มาเป็นทุนในการลงทุนในการเทรด เหมือนหวังว่าจะถูกหวยอ่ะประมาณว่าเดี๋ยวเช้านี้ซื้อปุ๊บเนี่ยตกบ่ายกูรวยแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วพอเจ๊งขึ้นมามันก็ไม่แปลกที่เขาจะช็อกเสร็จไม่พอบางทีมารีบแก้มือเสร็จเจ๊งอีกนะเพราะบางทีเนี่ย เวลาคริปโตมันร่วงเนี่ยมันร่วงหนักมากนะฮะหรือบางทีมันขึ้นก็ขึ้นหนักมากถ้าคุณเทรด future เนี่ยไม่ว่า คุณจะซื้อฝั่งไหนก็ตามอาจจะ long จะ short อะไรของพวกคุณน่ะ โอกาสที่คุณจะโดนกระชากจนพอร์ตแตกก็มีหมดเลย นะครับ มันบวกทีเป็นหลักหมื่นจุดอะไรอย่างเงี้ยมันยิ่งกว่าทองคำยิ่งกว่าหุ้นยิ่งกว่า ค่าเงินซะอีกนะครับ ก็พอคุณเจ็บกันแบบนี้หนักๆเข้าเนี่ยบางคนถึงขั้นแบบ โหทำให้ที่บ้านเดือดร้อนเลยอย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่แปลกที่คุณจะถอดใจ แล้วก็ถอนตัวกัน แล้วพอเกิดเรื่องแบบนี้ปุ๊บพอคนเพิ่งเข้ามายังไม่เท่าไหร่เลยถอนตัวแล้วอ่ะมันทำให้คุณเหมือนคุณปิดตัวเองทันทีอ่ะเหมือน shutdown ปิดกั้นตัวเองแล้วคุณก็จะไม่รู้แล้วว่า แล้วจริงๆวงการนี้มันยังไม่ใช่แค่นี้นะมันยังมีอะไรอีกมากมายคุณได้เรียนรู้ในเรื่อง cryptocurrency แล้วคุณจำเป็นต้องถือครองมันไว้ด้วยนะในอนาคตอ่ะยิ่ง Metaverse มายิ่งเทคโนโลยีต่างๆมันเริ่มมุ่งเข้าสู่ โลกดิจิตอลเนี่ยคุณไม่มีไม่ได้ครับแต่คุณดันไปแบบไป anti มันเรียบร้อยแล้วคุณไปปิดกั้นตัวเองเพียงเพราะว่าคุณเข้ามาผิดจุดผิดช่องทางผิดจังหวะแล้วคุณก็ทำตัวเองเจ๊งอ่ะคุณโทษใครไม่ได้นอกจากตัวเองนะครับจริงๆนะ ต้องโทษความโลภของตัวเองเท่านั้นเลยนะฮะทำให้คุณถูกปิดกั้นจากมุมมองอื่นๆที่เกี่ยวกับคริปโต บางคนเข้ามายังไม่เคยรู้เรื่องของ NFT คืออะไรเลย ยังไม่เคยรู้เลยว่าเฮ้ยการถือครองระยะยาว มันทำเงินได้ขนาดไหน นะเข้ามามองเพียงแค่ด้านเดียวคือด้านของการเทรด future เทรดแบบเสี่ยงสูงๆได้เงินไวๆอะไรเงี้ยแล้วคุณก็ตัดสินว่านั่นคือทั้งหมดของ cryptocurrency ไม่ใช่นะครับ คุณเพิ่งเห็นแค่จุดเล็กๆเนี่ยคุณยังไม่ได้ดูทั้งกระดานเลยว่ามันคืออะไรนะครับ นี่แหละมันเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากให้มือใหม่หลายคนเป็นแบบนั้นฮะ อย่ารีบถอนตัวสินะศึกษาก่อนฉะนั้นคุณจะได้แบบถ้าเกิดคุณศึกษาเยอะมากพอคุณจะได้ไม่เจ็บตัวแบบ มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรพลาดนะนึกออกปะ แต่ถ้าเกิดโอเคคุณรู้เยอะแล้วแล้วคุณยังไปเทรดแล้วคุณเสียนะผมว่าคุณก็จะมีภูมิคุ้มกันระดับหนึ่งนะที่คุณจะยอมรับมันได้ว่าอ๋อมันเป็นเพราะฉันผิดตรงนี้นี่เอง และถ้าเกิดคุณเรียนรู้มาพอคุณก็จะถูกสอนหรือว่าคุณอาจจะได้รับคำแนะนำจากหลายๆคนว่าคุณควรจะทำ money management นะ risk management ต้องทำนะอะไรแบบนี้ คือทุกอย่างมันมีการวางแผนนะครับมันมีการคาดคะเนเอาไว้มันมีกูรูหลายๆคนที่ช่วยคุณได้มันมีทฤษฎีหลายๆตัวที่มันช่วยเราได้นะครับถ้าเรารู้เยอะๆมันก็เหมือนเป็นเกราะป้องกันให้เราเนี่ยพลาดได้น้อยลงแน่นอนทุกคนมีโอกาสพลาดได้เก่งแค่ไหนก็พลาดได้แต่อย่างน้อยมันก็ พลาดได้น้อยลงหรือช้าลงนึกออกปะไม่ใช่แบบมาถึงปุ้งพังเลย นะครับเพราะไม่รู้อะไรเลยอย่างเงี้ย อย่างที่ผมเคยเจอนะฮะก็คือแบบบางคนไม่เคยรู้เลยว่าคริปโตคืออะไรไม่เข้าใจด้วยซ้ำบิตคอยน์คืออะไรยังไม่รู้เลยแต่ เห็นโฆษณาว่ามีการ ขุดเหมืองแล้วมันได้ตังค์เยอะก็จะไปลงทุนในเหมืองเพราะโฆษณามาบอกว่าแค่เสียบปลั๊กรับเงินอะไรเงี้ยเหมือนปุ๊บปั๊บรับโชคอ่ะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ คุณยังไม่รู้จักเลยว่าเหรียญมันคืออะไรคริปโตคืออะไรบิตคอยน์คืออะไรอีเธเรียมคืออะไรการซื้อขายซื้อยังไงก็ไม่รู้แล้วคุณจะไปเช่าเหมืองขุดเลยโอ้โหมันเสี่ยงสูงนะเข้าใจเขาว่ามีเงินมีทุนแต่ ถ้าคุณลงทุนในอะไรก็ตามที่คุณไม่เข้าใจเลยอ่ะ นั่นคือความเสี่ยงที่สูงที่สุด นะครับ ดังนั้นผมอยากให้มือใหม่เนี่ยตั้งสติกันให้ดีก่อนจะเข้ามาในวงการอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็น cryptocurrency ตลาดหุ้นอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรก็ตามคุณต้องศึกษาให้มันถี่ถ้วนก่อนนะครับไม่ใช่ว่าโดดเข้าไปตามๆเขาไป มันไม่ใช่ทุกคนหรอกครับที่จะโชคดีมันน้อยมากครับที่จะโชคดีแบบโดดเข้าไปปุ๊บแล้วจะจับจังหวะโป๊ะบ้ารวยโป้งอะไรเงี้ยมันโอ้มัน1ในล้านน่ะ หลายๆล้านด้วยต้องบอกงี้เลยนะครับ อย่ามักง่ายเนาะบางทีคุณถอนตัวไปคุณพ่ายแพ้ไปเพียงเพราะความมักง่ายของตัวเองนะครับอันนี้ต้องขอเตือนกันจริงๆเลยนะอยู่ให้นานครับอยู่ให้ทนที่สุดอยู่ให้ยาวที่สุดแล้วคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จเองจริงๆตราบใดที่คุณยังมีเหรียญบางเหรียญอยู่ในมือในระยะเวลาที่มากพอและเป็นเหรียญที่มีโปรเจกต์ที่ยาวนานดูแล้วมีอนาคตมากพอเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะแบบ ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับแต่ไม่ใช่ว่ามาถึงมองหาแต่เหรียญขยะ เจอแต่ซื้อแต่เหรียญที่มันแบบเอามาปั่นแล้วมันก็ rug pull ไปนี่ก็ช่วยไม่ได้จริงๆนะครับ ก็อ๋อแล้วเตือนอีกนิดนึงนะก่อนที่คุณจะเข้าไปลงทุนในกระดานไหนก็ตามใน Exchange ไหนก็ตามศึกษาให้ดีครับว่า Exchange นั้นเป็นของแท้หรือเปล่าปลอดภัยหรือเปล่ามีคนรู้จักเยอะแค่ไหนแล้วก็ คนเข้าไปใช้ในเยอะแค่ไหนนะครับไม่ใช่มั่วไปเลยเขาบอกว่าดีกูก็เข้าไปเอาตังค์ไปฝากเขา นะครับแล้วเอาออกไม่ได้อะไรเงี้ยถอนไม่ได้นั่นคือบันไลเลยนะฮะนั่นคือโดนหลอกของแท้เลยฉะนั้นเนี่ยคุณต้อง ต้องเช็คให้ดีครับ กระดานไหนที่บอกว่าเนี่ยมากระดานใหม่เลยนะตอนนี้กระดานใหม่มากๆเลยใครมาลงทุนกับตัวนี้เอาเงินเข้ามาเทรดที่นี่นะคุณจะได้นั่นได้นี่ได้อะไรที่มันให้โปรโมชั่นเยอะๆเนี่ยอันเนี้ยน่ากลัวดูบอกไปเลยว่าน่ากลัวเกินมากเกินไปก็แปลว่าน่ากลัวฮะนะครับกระดานที่เขาทำถูกต้องเนี่ยเขาแจกอะไรไม่เยอะหรอกนะครับมันอาจจะมีเป็นเปอร์เซ็นต์ในการชวนเพื่อนบ้างอะไรบ้างแต่มันไม่ได้เยอะขนาดแบบ คุณลงเท่านี้แล้วกำไรจะคืนคุณ 200% 300% ในเวลากี่วันกี่วันอันนี้เป็นไปไม่ได้ นะครับจากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วเจ๊งแน่นอนมีโอกาสเจ๊งแน่นอนถอนเงินออกยากแน่นอนนะครับ ก็ไปลองดูกันแล้วกันเอาเป็นว่าไม่มีผิดไม่มีถูกบางคนอาจจะตั้งใจเพื่อที่จะลองผิดก็ได้นะมันก็ว่ากันไม่ได้บางคนอยากจะรู้ไงว่าการเจ๊งเป็นยังไงบางคนอยากรู้ว่าหลอกลวงเป็นยังไงก็เลยไปลองอะไรแบบนี้เราก็ห้ามไม่ได้นะฮะให้คุณเรียนรู้ด้วยประสบการณ์ของตัวเองก็โอเคคุณจะได้เก่งขึ้นฉลาดขึ้นโดยที่ เป็นประสบการณ์ตรงของคุณเองแล้วคุณก็เล่าต่อให้ใครฟังก็ได้อย่างมีน้ำหนักเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงที่คุณเจอเองอะไรประมาณนี้นะครับ นี่แหละที่อยากจะพูดในเรื่อง มือใหม่ต่างๆนะฮะเพราะว่า วงการนี้ผมห่วงเราว่าไม่ใช่แค่ผมหรอกว่าหลายๆคนห่วงที่สุดก็คือมือใหม่ที่เข้ามาแล้วไม่เข้าใจอะไรเลย แต่คนอยู่นานๆแล้วมือเก่าแล้วเราไม่ต้องมีห่วงเขาแล้วครับมันเป็นชีวิตของเขาละเขาจะเจ๊งเขาจะสำเร็จมันเป็นเรื่องของเขาละนะครับ อย่างน้อยขอให้รู้ได้มากระดับหนึ่งอ่ะก็ยังดีกว่าไม่รู้อะไรเลยนะครับผมก็แล้วก็มันเป็นตัวอย่างให้คนใหม่ๆที่เขาไม่รู้จักคริปโตด้วยนะฮะถ้าเราเข้ามากันอย่างถูกต้อง เราเข้าใจอย่างถูกต้องเวลาเรามีคนใหม่ที่เขาเข้ามาแล้วเขามาสอบถามเราเราจะได้อธิบายเขาให้เขาฟังและอย่างถูกต้องเขาจะได้ไม่เดินแบบผิดๆอ่ะ อย่าให้เขาเดินตามรุ่นพี่แบบผิดๆนะครับ วงการนี้มันจะได้โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นแล้วโลกนี้ยุคต่อไปมันจะได้เปลี่ยนเข้าสู่ยุคดิจิตอลกันแบบเต็มตัวได้เร็วขึ้นนะครับถ้าเราสามารถให้คนใหม่ๆเข้ามารู้จักคริปโตได้มากขึ้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีนะครับก็ฝากไว้แล้วกันเนาะโอเควันนี้คงประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกลุ่ม About Tech ด้วยนะครับทุกคนสามารถเข้าได้ฟรีนะฮะแค่ขอ กดลงไปที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ขอเข้าได้เลยนะฮะเดี๋ยวอนุมัติให้ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วคุณยังสามารถ support ช่อง zacknowbody ได้ฮะเพียงแค่คุณเติมค่าชานมไข่มุกฮะให้ผมเติมพลังให้ตัวเองทุกวันนะฮะผ่านทาง True Money Wallet KBank นะครับเท่าไหร่ก็ได้โอนเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่คุณเลยหรือว่าจะเป็น USDT BUSD ก็ได้เลื่อนลงไปใต้คลิปจะมี wallet address อยู่นะฮะ copy ไป โอนโลดนะครับเท่าไหร่ก็ได้สามารถกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้ครับได้เห็นทุกคลิปก่อนใครแน่นอนฮะเรามีรายการดีๆมากมายเลยในช่อง zacknowbody นะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่วันศุกร์หัวค่ำสวัสดีครับ